เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนากรมไปรษณีย์และกรมโทรเลขขึ้นและเปิดทำการไปรษณีย์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2426 โดยอาคารสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ตึกริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหนือปากคลองโอ่งอ่างเรียกว่าไปรษณียาคารและนับเป็นที่ทำการไปรษณีย์แห่งแรกของประเทศไทย แม้อาคารไปรษณียาคารหลังเดิมถูกทุบทิ้งไปแล้วเพื่อเปิดทางให้กับการก่อสร้างสะพานพระปกเกล้าซึ่งเป็นสะพานคู่ขนานอยู่ทางทิศใต้ของสะพานพุทธ แต่ปัจจุบันได้ดำเนินการสร้างขึ้นใหม่ตามแบบเดิมเพื่อใช้เป็นพิพิธภัณฑ์กิจการไปรษณีย์ไทย สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน